แรงมีผู้เสียชีวิตกว่า 70 คน และบาดเจ็บเกือบ 700 คน Innocence of Muslims เป็นหนังทุนต่ำที่ผลิตโดยนาคูล่าเบสลีย์นาคูล่าชาวอเมริกันที่เกิดในประเทศอียิปต์โดยนำหนังซึ่งถ่ายทำเสร็จแล้วไปพากย์เสียงทับด้วยเนื้อหาดูหมิ่นศาสนา โดยไม่ได้รับความยินยอมจากนักแสดง หลังจากผลงานถูกนำไปเผยแพร่ เจ้าตัวก็ถูกฟ้องในข้อหาละเมิดทัณฑ์บน จากการเผยแพร่ภาพยนตร์ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 1 ปี และภาคทัณฑ์อีกเป็นเวลา 4 ปี แม้ผู้เป็นต้นเหตุของคลิปจะได้รับการลงโทษไปแล้ว แต่ประเด็นขอบเขตของสื่อกับอิสระในการเผยแพร่ความคิดยังคงถูกวิพากษ์ เพราะขณะที่เว็บไซต์ Facebook ระงับการเชื่อมโยงผู้ใช้ไปยังคลิปดังกล่าว แต่ทาง YouTube กลับยังคงไม่ลบคลิปปัญหา นอกจากระงับการเข้าถึงในบางประเทศ ที่เนื้อหาขัดกับกฎหมายของชาตินั้นๆ แม้ทำเนียบขาวจะออกมากดดัน แต่ทาง Google เจ้าของ YouTube ชี้แจงว่า เนื้อหาเป็นการโจมตีศาสนา แต่ไม่ได้เป็นการโจมตีศาสนิกชน จึงไม่เข้าข่าย hate speech หรือการสื่อสารซึ่งมีเจตนากระตุ้นความเกลียดชัง ซึ่งเป็นระเบียบที่เว็บไซต์ตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2007 เพื่อปกป้องสิทธิการรับรู้ของผู้ใช้ YouTube และไม่ให้เป็นการเลือกปฏิบัติทางศาสนา เนื่องจากวงการภาพยนตร์ตะวันตก มีผู้สร้างไม่น้อยที่นำแง่มุมของศาสนาอื่น ๆ มาตีความใหม่อย่างแพร่หลายเช่นกัน
พอมีใครพูด speech อะไรก็ตามมาเนี่ย แทนที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยห้ามทำห้ามพูดอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือตอบโต้กลับด้วย speech ของเรา คือถ้าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด ถ้าเรารับไม่ได้กับสิ่งที่เขาพูด เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นโต้ตอบกลับไป
สิ่งที่ YouTube ทำมันก็คงเป็นหลักการของเขาอะฮะว่า เขาก็ควรจะเปิดเสรี มันควรจะต้องเป็นโอกาสที่โลกมุสลิมเองก็ควรจะต้องตอบโต้สิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาและความอดทนเหมือนกันนะ
นั่น กัดเสื้อ
คืออย่างที่บอกแหละถ้าในเมื่อมันมี
กัดเสื้อเห็นเห็น
สิ่งนี้ออกมาเยอะ ก็ควรจะต้องมีการ
อย่ามานิ่ง
ตอบโต้ไปด้วย
พอจะมีหลักฐานแล้วทำมันนิ่ง
สื่อและ ที่ถ้าเรามั่นใจว่า
ดูดูพ่อพอหนูเอาวิดีโอมาจ่อมันนิ่งเว้ย มันไม่กัดต่อเว้ย ดูดูแน่แน่แน่เห็นแล้วนะ มีหลักฐานนะ
ของมุสลิมมักถูกถ่ายทอดในแง่ลบจากสื่อตะวันตก
กัดเสื้อแม่ได้ไง
แต่มีผู้สร้างภาพยนตร์ไม่น้อยในเทศกาลภาพยนตร์โตรอนโตเมื่อปีที่ผ่าน
ดื้อ
พ่อพ่อหันมาเอาน้ำให้นาเนียหน่อย
มาพยายามใช้หนังเป็นสื่อสร้างความเข้าใจอันดีต่อ
ดื้ออ่ะ
พ่อ
มุสลิมส่วนใหญ่ผู้ใฝ่สันติ
ไปนาเนียไปกินน้ำพ่อไปโอ้โหกินเกือบหมดเลยเว้ย
แต่การอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทาง
หิวอะ
หิวดิ
การเมืองที่สั่งสมมานานหลาย
สิ
มา
ปีทั้ง
โน่นไปเอาน้ำเย็นที่พ่อไป
The Attack เรื่องราวของแพทย์ชาวอาหรับ
มาลงมามา
ที่พยายามกู้ชื่อเสียงในอิสราเอลทั้งภรรยาผู้เป็นคริสเตียน
มา มากินน้ำ